ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับสาหร่ายยูนิ ห้าห้าห้า
ทิวไข่งามของเรายังไม่มีเวลาสะสมเลยครับต้องขอแรงใจแรงเชียร์จากผู้ชมทางบ้านนะครับเอาใจช่วยอีกสองภารกิจเกมเกมต่อไปเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานครับ
มาถึงด่านของสาหร่ายอยู่นี่ห้าห้าห้ากันอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วครับท่านด่านนี้เราจะมารณรงค์เรื่องการประหยัดไฟก็รู้ๆอยู่ว่าไฟน้ำเปิดกันเข้าไปเปลืองเออเหมือนในเกมนี้ตู้เย็นเนี่ยเขาต้องตั้งห่างกันสามสิบเซนติเมตรจากกำแพงเราจะให้นักกีฬาเนี่ยตั้งห่างจากกำแพงแต่ทุกโรงเรียนที่ทำทำตู้เย็นตกน้ำหมดเลยมาดูโรงเรียนนี้จะทำได้หรือเปล่าน้องป๊อปพร้อมแล้วไหลมาเลย เอิบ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 เฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์เฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ ทำได้ น้องโอมลงมาเลยโอมประหยัดน้ำที่บ้านมาอาบน้ำโรงเรียนหรือเปล่าเฮิบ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  เฮ้ย เซ็งอ่ะเซ็งเซ็ง น้องกิ๊กล่วงลงมาเลยล่วงทั้งคนล่วงทั้งตู้เย็นล่วงทั้งคนล่วงทั้งตู้เย็น
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ให้น้องๆทายว่ากิ๊กจะเลื่อนตู้เย็นไปอยู่ที่ตำแหน่งสามสิบเซนติเมตรได้หรือไม่ครับ เอ็มว่าทำได้ไหม กิ๊กทำได้ไหม
ตัวตู้เย็นมันบังไปหมดเลยอะน่าจะแบบโดนตรงๆเต็มๆแล้วก็
อืม คิดว่าตกน้ำคิดว่าตกน้ำนะครับแมนยู
ได้ครับ
คิดว่าได้เพราะอะไรครับ
เพราะว่า ก็ดูจากลักษณะครับเขาไหลลงมาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะขัดอย่างนี้อาจจะอาจจะลงไปทับเขา
ครับ
ถ้าเขาเอ็นตัวอีกหน่อยแต่ผมว่าเขาน่าจะเอ็นตัวครับน่าจะได้
แต่พี่ซุปดูเหมือนจะได้เนาะดูดูจากภาพนะ
ครับ ครับ
ปลายฟ้าครับ
ก็ถ้าสมมติตู้เย็นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาไหลลงมา มันก็เหมือนที่ว่าเหมือนที่เอ็มพูดอะว่ามันบาง แต่ว่าถ้าสมมติมันไหลลงมาแรง แล้วเขาไม่ไม่ได้แบบเหมือนที่พี่มันยูพูดเขาตู้เย็นอาจจะตกลงน้ำไป
แล้วหนูว่าได้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับริว
คิดว่าไม่ได้
ไม่ได้นะครับอ้าวพวกเราปรึกษากันแมนยูแมนยูโน้มน้าวเพื่อนหน่อยโน้มน้าวเพื่อนหน่อยเราคนเดียวครับโน้มน้าวน้องๆหน่อย
ก็คือ ให้ตู้เย็นตกน้ำหรือไม่ให้ตกน้ำ
ไม่ให้ตกน้ำ
ไม่ตกน้ำ เอออาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้อ่า
เออก็อาจจะไม่ได้
เอ้าพวกเราทายว่า
ไม่ได้
ทายว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ เสียงอื้ออึงบอกว่าไม่ได้ครับ จริงๆแล้วได้หรือไม่ได้กันต้องไปชมจ้า
รวมแล้วคนรวมแล้วตู้เย็นอัพ อัพ ว้าว และในด่านของสาหร่ายอยู่นี่ฮ่าฮ่าฮ่าประหยัดไฟได้ทุกคนเลย
ทำได้ไม่ถูกนะจ๊ะ เกมสุดท้ายครับเอาใจช่วยให้ทิวไผ่งามทำสำเร็จได้สักห้าวินาทีกับโจทย์เกมทางเดียวกันไปด้วยกันครับ
แล้วก็มาถึงด่านของทิวลี่ทวินด่านนี้ลดโลกร้อนเพราะว่ารถเนี่ยปล่อยมลพิษเยอะแยะถ้าไปด้วยกันทางเดียวกันต้องไปด้วยกันเหมือนเกมนี้ที่หัวหน้าแก๊งเอามาท้าทายเด็กๆเพราะว่าต้องไปเป็นคู่ทวินไปถึงจุดหมายให้ได้น้องต่ายและน้องเปรี้ยวไปได้ ทวินคู่แรก เขาจะทำได้ไหม ไปแล้วครับก้าวโอ้โหถือว่าก้าวพร้อมกันดีมาก เส้นชัยของเราเป็นสปริงเออเอาแล้วครับ ฮึบ ไม่ล่วงทำสำเร็จครับ น้องตีกับน้องก้าอ่ะเหอรถแต่งรถแต่งไปได้ ดูครับก้าวแรกพี่ว่าก็ล่วงแล้วเพราะไม่ถึง เออนี่ครับรถโหลดรถโหลดครับมาด้วยความว่องไว ฮึบ ยังไงยังไงอันสุดท้ายยังไงมันโยกเยกโยกเยกเขาทำได้เย้ เฮ้ยเจ็บใจอ่ะ น้องโจ กับน้องพีทไปได้ คันนี้น่ากดนิดนึงนะครับรถน่ากดนิดนึงนะครับเพราะว่าไปยกสูงท้ายรถมานะครับ ลงครับล่วงครับล่วงล่วงล่วง ทำได้ และในด่านของทิวลี่ทวินขับรถปลอดภัยทางเดียวกันไปด้วยกันไปกันถึงสามคู่ทวินเลย
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับทิวลี่ทวิน
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมทรงตัวคล้ายๆกับเกมในซุปเปอร์เกมครับเชิญครับ แมนยูเป็นตัวแทนพิชิตภารกิจสุดท้ายนะครับทำให้ได้นะครับห้าวินาทีสุดท้ายรอพวกเราอยู่ครับพร้อมแล้วไปครับ ลงตัวนะลูกลงตัวครับนิดนึงนิดเดียวอีกนิดเดียว สำเร็จครับมา ห้าวินาทีที่รอคอยครับทำได้ครับ ทิวไผ่งามทำได้ครับ <laughs> ห้าวินาทีนี้ครับ เราจะนำไปเล่นเกมในช่วงซุปเปอร์โบนัสหากว่าพวกเราทำได้นะครับพี่ซุปมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า สามหมื่น บาทครับกับโจทย์เกมจานร่อนครับ
มีทิวเป็นเรื่องไทย มีใจเป็นตัวพี่ เขียวขาวคือศักดิ์ศรีแล้วคือทีพีจีที่ไผ่งาม เชียร์
ห้าวินาทีแม้จะไม่มากแต่ถ้าว่าแม่นยำพอก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้นะครับเอ็มครับ สมาธินะลูก ไปครับ มาได้หนึ่งครับ ได้สองครับโอ้ยเบาไปครับ โอ้โห โอ้โห มาปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์ครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ วันนี้วันนี้เป็นวันที่เราดีใจนะครับ เป็นวันที่เราดีใจที่เราได้ทำให้เห็นว่าไม่ว่าโอกาสจะน้อยแค่ไหนแต่ถ้าว่ายังมีความมุ่งมั่นและไม่ท้อถอยความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างเช่นที่ทิวไผ่งามทำให้เราเห็นในวันนี้ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย สแน็คแจ็ค โอวันติน ซูโม่มินิคุกกี้ สาหร่ายยูนิห้าห้าห้า ทิวลี่ทวิน ริบลี่บิลีฟอิทออนนอตพัทยา
น้องๆที่อยากเป็นสมาชิกซูเปอร์จิ๋วนะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับทุกสัปดาห์พี่ซุปจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกจาก Faber-Castell Lego Friends แล้วก็เสื้อเท่ๆจากซูเปอร์จิ๋วมอบให้ทุกสัปดาห์ครับสัปดาห์นี้คนเก่งที่โชคดีของเราก็คือ
จิ๋วซุปเปอร์จิ๋วขบวนของคนใจดี
ยินดีด้วยครับ ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยอมแพ้มีโอกาสสำเร็จเสมอนะครับเก่งมากครับทิวไผ่งามครับ พบกับซูเปอร์จิ๋วได้ใหม่นะครับเสาร์อาทิตย์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
เป็นขัองเด็ก
บ
เด็กคือทุกทุกคนถ้ายังจำได้ เรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว